เราจะมา ทำลาย อุปกรณ์วัสดุ มาเริ่มจาก ลิดหรือว่าล็อกก็ได้ ต่อไปก็เก้าอี้ แล้วก็ ต่อไป มันเป็นแท่งๆอะไรสักอย่างนั่นแหละลงไป ต่อไปก็ กล่อง อันที่สี่ เราจะ พูดทีละชื่อต่อไปก็ต้นไม้ ต้นไม้อันที่เท่าไหร่นะอ๋อ อันที่ห้า ต่อไป ผลไม้ ผลไม้อะไรก็ไม่รู้ แต่ใส่ลงไปก่อน ต่อไปก็ Roblox ต่อไปก็ เบดี้แต่เราเอา Roblox ก่อนเพราะว่ามันไม่สะเทือนมันไม่ มันเอาบอดี้มาแล้วเบดี้ดีกว่า เบดี้เบดี้ ลงไป มันจะแหลกนิดหนึ่งนะเพราะว่าเราใช้มือถือ ต่อไปก็กระจกแก้ว ต่อไปก็สควีสลงไป ต่อไปก็ ดินปืนนั่นแหละต่อไปก็เจ้าบลู ต่อไปก็ ฟิกเกอร์ ต่อไปก็ ระเบิดมันจะตุ้มอ้าว ต่อไปก็ซีก อันต่อไปก็คือไม้กางเขน ต่อไปก็กำแพงอิฐ
สนุกตรงไหน
มันก็สนุก ต่อไปก็ Robux ต่อไปก็หนู ต่อไปก็ระเบิด หลายอัน นุชเหนียว ย่า Minecraft แล้วครู เบาดิ จะลงไป เร็วๆนี้ ไปครูเบาดี เฟดดี้ แฟตแบร์ บันได ซาบู จีน่า จัง ไฟแช็ก โลยูทูบ ต่อไปก็ระเบิด ต่อไปก็ลูกเด้ง ลูกเด้งดึง หลุมดำ ต่อไปก็รถยนต์ รอนานหน่อย ต่อไปก็คาเปล่าเป็น ต่อไปก็สกีบีดี ต่อไปก็ฮักกี้วอกกี้ ต่อไปก็ ไม่รู้จักนะ พิงเล็กเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่รู้จัก แต่มันเป็น ของโรบอกนั่นแหละ ต่อไปก็แขก666ต่อไปก็ตัวฉัน ใช่ ว้าว ต่อไปก็โล YouTube เงิน ต่อไปก็ โดนบล็อกอะไรก็ไม่รู้ ต่อไปก็เล้งชัก ต่อไปก็โคมไฟ หลอดไฟหรือโคมไฟก็ได้ ต่อไปก็ ระเบิดเหมือนกันแหละ แต่เราชอบเลือกระเบิด แล้วก็บูมบูม ว้าว เสร็จแล้วป่ะ